สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น JP on the Go ตอนที่ 3 ในเกาหลีแล้ว สำหรับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่แบบคลาสสิกมาก ๆ เลยนะคะ เกาะนามิแล้วก็ล็อตเต้เวิลด์ใครเคยไปแล้วลองมาหวนรำลึกถึงวันเก่าๆที่เราไปเที่ยวเกาหลีกัน หรือว่าใครยังไม่เคยไปลองมาดูว่าทำไมสถานที่เที่ยวคลาสสิกนี้ถึงยังคงฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวได้ยาวนานหลายสิบปีขนาดนี้ เช้าๆแบบนี้อากาศยังไม่ร้อนมากเราเริ่มต้นด้วยการเดินทางไปเกาะนามิกันดีกว่าค่ะ การเดินทางจะเหมือนที่เราไปเลโก้แลนด์เลยนะ ใครอยากดูละเอียดละเอียดไปดูที่ EP 2 ในเกาหลีเลย
เช้านี้เราก็จะไปเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปวังชิมนี่แล้วก็จะไปต่อ ITX เส้นเดิมเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะลงที่เมือง แกปยอง
วันนี้เราลองนั่งรถไฟ ITX แบบไม่ระบุที่นั่งนะคะ ก็ขึ้นไปก็ยังมีที่ว่างให้นั่งได้อยู่ค่ะ
ถึงแกปยองแล้ว เราลง ไปออกทางนู้น ต้องแจกบัตรเพื่อติดกันไหมคะ ต้องแจกบัตรติดออก นี่เดี๋ยวเราจะนั่งเรือนี่ไปที่เกาะนามิ ออกจากสถานี แคปยองแล้วเราก็จะ หาแท็กซี่นะคะ ไปเกาะนามิกัน ต้องไปนั่งแท็กซี่ไปท่าเรือนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที นี่ป้ายแท็กซี่อยู่ทางขวามือตรงนี้ นี่
จำค่าแท็กซี่ไม่ได้แน่ชัด แต่ว่าราคาประมาณ 4,000 กว่าวอนนะคะ เริ่มต้นของแท็กซี่เกาหลีคือ 3,800 วอน
ไม่รู้มีเปล่านะ จะเจอเปล่านะ
ท่าเรือก็จะอยู่ทางนู้นนะคะ เดี๋ยวต้องข้ามถนนไป เดี๋ยวนี้มีอันนี้ด้วยนะ เสา zipline
เกาะนามินั้นไปถึงได้ 2 ทางด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งเรือที่เรากำลังจะไปนั่งนะ หรืออีกทางหนึ่งใครชอบเดินทางแบบตื่นเต้นนิดนึง สามารถนั่ง zipline นะคะ ระยะทางประมาณ 940 เมตร ข้ามจากเสาตรงเนี้ยไปที่เกาะได้เลยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที
เราไปซื้อตั๋ว ไปเกาะนามิกันค่ะ เดี๋ยวนี้ให้ซื้อ kiosk ซื้อ kiosk ก็จะต้องใช้บัตรนั่นเอง <coughs> เดี๋ยวนี้สังคมเกาหลีจะเริ่ม cashless มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ให้ซื้อตั๋วด้วยตัวเอง
เกาะนามินั้นเขาถือว่าเป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เมื่อปี 1944 เนี่ยมีการสร้างเขื่อนมากั้นแม่น้ำฮันทำให้ตรงนี้เกิดกลายเป็นดินแดนนี้เป็นเกาะขึ้นมา ตอนแรกเกาะนามิก็ทิ้งไว้รกร้างปกตินะคะ แต่ว่าตอนหลังจากปี 1965 เนี่ยค่อยมีการพัฒนา มีการมาปลูกป่า แล้วก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของคนที่นี่นะคะ ส่วนความ popular ของเกาะนามิกับนักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดขึ้นประมาณหลังปี 2002 ซึ่งซีรีส์เรื่อง Winter Sonata ซึ่งใช้ที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายทำเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกทำให้นักท่องเที่ยวก็ต่างหลั่งไหลมายังเกาะนามิมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามาเกาะนามิจะสังเกตว่าเขาใช้ชื่อเขตเกาะเนี่ยว่านามินารา Republic เอ๊ะทำไมถึงเป็น Republic ได้เป็นประเทศใหม่เหรอ เขาบอกว่าให้คงคอนเซปต์ว่าที่นี่นั้นเป็นเกาะที่เป็นดินแดนที่เป็นอิสระทางวัฒนธรรมนะคะ ให้นึกถึงว่าเราเข้าไปถึงในดินแดนเวทมนต์ดินแดนเทพนิยายเมื่อเรามาถึงนามิ สำหรับตัวพึ่งเนี่ยมาเกาะนามิเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ครั้งแรกฤดูหนาว ครั้งที่ 2 ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ส่วนอันนี้ครั้งที่ 3 เป็นฤดูร้อนแล้วนะ ยังมีความฝันอีกอย่างหนึ่งที่มานามิทุกครั้งและยังไม่ได้ทำนั่นก็คือเห็นเขามาขี่จักรยานกันบรรยากาศดูโรแมนติกมากๆเลย อยากจะลองดูสักหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเดินหาร้านเช่าจักรยานให้เจอก่อนนะในปี 2010 นะคะ เกาะนามิได้รับการแต่งตั้งให้เป็น UNICEF Child Friendly Park เป็นสวนที่ทำให้เด็กๆมาเที่ยวได้ โดยรับการสนับสนุนเงินเนี่ยจากองค์กร UNICEF ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าบนเกาะนามินั้นก็มีกิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะ ขนาดในห้องน้ำยังมีหนังสือนิทานให้อ่านได้เวลาที่เราเข้าห้องน้ำเลย
อยู่ตรงตึกยูนิเซฟนะคะ ที่มี nursing room มีห้องน้ำ ก็จะเป็น bike cen เลี้ยวซ้ายมาจะเป็น bike center เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวต้องไปเลือกแบบจักรยาน ดูราคาสิ มีทั้งแบบขี่คนเดียว ขี่เป็นคู่ ขี่เป็น family มี electric ด้วยนะ electric highway
จักรยานไฟฟ้าเขาก็มีนะคะ แต่เพื่อความคลาสสิกเราขอเป็นจักรยาน2ตอนแบบนี้แหละ
โอเค ว้าวล้มนิดนึงโอเค ปันปันปัน มันฝืดเหมือนกันเนาะ
หลังจากมาเที่ยวที่นามิ3ฤดูแล้วเราว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเป็นฤดูที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ต้นกิงโกะสองข้างทางนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดเลย ถ่ายรูปได้สวยงามมากๆ เวลา 30 นาทีของการเช่าจักรยานก็พอให้เราได้ทำตามฝันแล้วก็ได้เหงื่อกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะกลับออกจากเกาะกันแล้วค่ะ ข้ามกลับมาตรงท่าเรือใครเห็นคาเฟ่นี้นะคะ ลองแวะมาดูนะ เขามีทั้งชากาแฟ มีขนม แล้วก็ยังมีของฝากน่ารักน่ารักให้เราติดไม้ติดมือกลับมาด้วย
เราจะมาร้านมิสเตอร์ ดักคาบินะคะ ร้านที่มีรูปไก่เป็นสัญลักษณ์ คือดูในเน็ตมันเหมือนจะมีเมนูที่แบบไม่เผ็ดให้เด็กได้ด้วย
เมนูดักคาบิเนี่ยเป็นเมนูชื่อดังของเมืองชุนชอนนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยน่าจะหนาแน่นที่สุดตรงแถวแถวเกาะนามินี่แหละ ใครมาเกาะนามิก็ควรจะได้กินดักคาบิเป็นอาหารสักมื้อนะ มื้อกลางวันหรือเย็นก็ตาม ดักคาบิแบบ original ก็คือต้องเป็นเนื้อไก่ผัดกับพวกผักนะคะ กะหล่ำปลีใบงา แป้งต๊อก แล้วก็มีซอส spicy ซอสเผ็ดนิดๆซอสแดงๆเนี่ยค่ะ นอกจากซอสแบบ original เราเลือกร้านนี้เพราะว่าเขามีซอสที่เป็น soy sauce เป็นซอสที่ไม่เผ็ดสำหรับเด็กๆทานได้ด้วย แต่กินไปกินมานะคะ เด็กๆก็แอบชอบซอสแดงซอส original เหมือนกันนะ เพราะมัน มีความกลมกล่อมกว่าแหละ มันมีโคจูจังอยู่ในนั้นด้วย มาเกาหลีก็ต้องแบบนี้เนาะ
พอมาหน้าร้อนนะคะ พวกซุปที่เขาเสิร์ฟมาจะเป็นซุปเย็น ซุปใส่น้ำแข็งหมดเลย นี่เป็นซุปสาหร่าย ซุปสาหร่ายธรรมดานี่แหละจะใส่น้ำแข็ง แล้วก็มาจะมีเป็นรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงคงให้สดชื่นหน้าร้อน อย่าลืมนะคะ สุดท้ายก็มีข้าวมาผัดกับไก่
เติมพลังด้วยอาหารสุดคลาสสิกอย่างหนึ่งของเกาหลีกันแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปเที่ยวในเมืองโซลกันนะคะ คราวนี้เราจะพาไปสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เอ๊ะไม่ได้หมดเลยหรือเปล่า จำซิลทางนี้ค่ะ เรามาต่อที่วังซินนี่นะคะ สาย2ไปจำซิล ไปทางไหนอะตรงไปทางไหนเนี่ย <laughs> ตามคุณลุงคนนั้นไปมั้ง
ออกจากรถไฟฟ้านะคะ ต้องมองหาทางออกที่ 4 แล้วเราก็จะไป เอาแลกตั๋วของเราเนี่ยที่ประตูที่ชื่อว่า Y Tour Gate ค่ะ
ตรงนี้นะคะ จุดแลกตั๋วสำหรับ foreigner นี้เราเอา QR code ที่ได้จาก Klook นะคะ มาแลกตั๋วที่ Y Tour Gate นะ แล้วก็ถึงจะเข้าได้นะคะ ตั๋วซื้อจาก Klook ถูกกว่าเยอะเหมือนกันนะคะ 36,000 กว่าวอนนะคะ ต่อคน ผู้ใหญ่กับเด็กราคาเท่ากัน
ใครเป็นคนที่พ้นวัยรุ่นมาแล้วเหมือนเราเนี่ย ก็น่าจะเคยได้ยินชื่อ Lotte World นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเปิดมาหลายสิบปีมากเลย แต่เราก็ยังไม่เคยได้มาสักทีนะคะ วันนี้เลยลองมาดูว่าสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกัน
ที่เล็งไว้อันแรกคือ 4D Shooting Theater ดูแถวปะ ต่อแถว เหมือนที่ไหน
เครื่องเล่นอันนี้เป็น 4 มิตินะคะ หนัง 4 มิติ ซึ่งให้เรามีบทบาทร่วมในการเอาปืนเลเซอร์เนี่ยยิงไปที่ศัตรูที่อยู่บนจอด้วย แล้วก็ยังแถมมีการโชว์คะแนนของเรานะคะ พร้อมหน้าตาของเราเนี่ยบนจออีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นทำคะแนนกันดีๆนะคะ ที่ 1 กับที่โลเนี่ยเด่นทั้งคู่เลย สวนสนุกล็อตเต้เวิลด์เนี่ยเปิดขึ้นเมื่อปี 1989 นะคะ หลังเราเกิดแป๊บเดียวเองอะตั้งขึ้นอยู่บนพื้นที่ 128,000 ตารางเมตรนะคะ ในตึกที่เราเดินกันอยู่ 4-5 ชั้นตรงนี้ bumper car ตะกี้เป็นความสุขระยะสั้นมากนะคะ เล่นกันประมาณ 5 นาที แต่ว่าต่อคิวประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เครื่องเล่นอันต่อไปเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วเขาสามารถสร้างล่องแก่งอันนี้เข้ามาอยู่ในตึกได้อะ
โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้
นอกจากสวน indoor แล้วยังมีสวนสนุกที่อยู่ด้านนอกเป็นชื่อว่า Magic Island อีกด้วยค่ะ
ข้างนอกก็ยังคนเยอะมาก คนเยอะจนนึกถึงเพลงไงนะ บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน <laughs> แต่ว่าล้านคน <laughs> วันนี้อยู่เกาหลี ล็อตเต้เวิลด์ 500,000 <laughs> ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เยอะจนนึกว่าวันหยุดต้อง ส่ง Messenger ไปถามเพื่อนว่า วันนี้วันหยุดหรือเปล่าทำไมคนเกาหลี ออกมาเที่ยวกันเยอะขนาดนี้ ปรากฏว่าไม่หยุดนะคะ แค่ปิดเทอมเฉยๆ รถไฟเหาะอะไรไม่รู้เร็วชะมัดเลยค่ะ
เดินสังเกตการไปมาก็จะเห็นว่าเครื่องเล่นด้านนอกนี่มันเสียวได้ใจจริงๆนะคะก็แน่นอนว่าเราเนี่ย ขอเดินดูเขาเล่นสนุกมากกว่าค่ะ
แดดร่มลมตก คนยิ่งเยอะ มาดูเขาเล่นก็สนุกแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับละ <laughs> อีกพักหนึ่ง
ตอนแรกทุ่มครึ่งก็นัดกันว่าจะกลับจากล็อตเต้เวิลด์แล้วนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนสมาชิกอีก3คนที่อุตส่าห์ไปต่อคิวรถไฟเหาะอันนี้ไว้3ชั่วโมงแล้วอะก็ต้องให้เขาต่อจนได้เล่นแล้วนะ เครื่องเล่นนี้ก็น่ามหัศจรรย์นะคะว่าเอารถไฟเหาะตีลังกาเนี่ยเข้าไปอยู่ในตึกได้ยังไงนะ สำหรับเราแล้วเครื่องเล่นเราขอบายแล้วค่ะ หิวแล้ว ก็เลยไปหาอะไรกินระหว่างรอสมาชิกคนอื่นๆที่เหลือดีกว่า เราอิ่มท้องมากๆเลยมื้อนี้ เป็นอาหารที่กึ่งไปทางญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเกาหลีก็ทำได้อร่อยไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยเหมือนกัน สรุปแล้วสมาชิกที่ไปรอรถไฟเหาะเนี่ยก็ใช้เวลารอกันจนเกือบ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มนะคะ จน สวนสนุกเกือบจะปิดเนี่ยแหละ ถึงจะได้เล่นกันแล้วก็ กลับที่พักไปกินมาม่านะ ตอนหน้าเราจะพาทุกคนเดินทางจากโซลไปยังเมืองปูซานแน่นอนเราต้องเลือกการนั่งรถไฟใช่ไหม เราก็จะพาไปตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีไปสำรวจซิว่ามันท้องทะเลที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ เราก็ยังพาไป เมืองสีพาสเทลสุดน่ารักนั่นคือกัมชอนวิลเลจกันอีกด้วย ตอนหน้าอย่าพลาดกันเลยนะคะ ไฮไลท์อีกตอนหนึ่งเลย